ไข่มุกน้ำแดงใส่นมสดนะคะ อืม ไข่มุกแบบหนุบๆหอมน้ำแดงเนาะค่ะ แล้วก็อ่ะ อ่ะ มันๆนมสดเนาะค่ะ ใส่นมสด เดี๋ยวเราไปชมเบื้องหลังความอร่อยนุ่มหอมหนุบๆนะคะ กำลังเดือดบ้องแบงบ้องแบงน่ารักน่ารักเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยววันนี้กุลธิดาจะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมมาทำไข่มุก กินเองทำทานเองนะคะ ก็เราก็มีวัตถุดิบก็จะมีสาคูเม็ดใหญ่เนาะค่ะ สาคู เม็ดใหญ่ตราปลาไทยเนาะค่ะ อ่ะหนึ่งซองนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแดงเฮลบูบอยหนึ่งขวดเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ก่อนที่เราจะมาต้มแบบนี้อ่ะเราก็จะเอาสาคูเม็ดแห้งแช่ในน้ำร้อนต้มเดือดไว้ก่อนอ่ะประมาณหนึ่งคืนก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าประมาณอ่า สี่ห้าชั่วโมงอะไรประมาณนี้เนาะค่ะ เพื่อที่ว่าอาจจะได้เซฟเวลาที่เรามาต้มแบบนี้นะคะ พอเราแช่น้ำร้อนไว้แล้ว เราก็นำมาต้มน้ำเดือดๆแบบนี้เนาะค่ะ ก็จะต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะค่ะ ในระหว่างที่ต้มเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไม่ให้อ่าสาคูเขาติดก้นหม้อนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ทำง่ายๆเนาะค่ะ ทำไข่มุกทานเองง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเนาะค่ะ คน ไปเรื่อยๆ สาคูเขาก็จะ อ่า ค่อยๆสุกเนาะค่ะ น้ำต้องเดือดๆเลยนะคะ น้ำต้องเดือดๆเลยค่ะ พอสาคูเขาสุกเขาก็จะลอยตัวขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเดือดบ้อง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 ลอยตัวกลมๆขึ้นมา น่ากินน่ารับประทานเนาะค่ะ ก็ต้มเยอะๆเราก็เก็บไว้อ่ากินไว้ทานได้หลายวันหลายครั้งเนาะค่ะ ถ้าเราจะไม่ใส่น้ำแดงก็ได้เนาะค่ะ ก็จะทานเป็นไข่มุกสีขาว สีไข่มุกแบบนี้เลยเนาะ สีธรรมชาติเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าเราจะเพิ่มอ่าสีสัน เพิ่มความหอม เพิ่มความน่าทานเนาะค่ะ เราก็จะ ใส่น้ำแดงเฮลบูบอยเนาะค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำตาลนะคะ ไม่ใช้น้ำตาลเลยค่ะ พอสาคูเขาสุกแล้วนะคะ เราก็อ่า อ่ายกออกไป อ่า ล้างกับน้ำเย็นนะคะ เราก็ไปรินน้ำร้อน แล้วก็อ่า ล้างน้ำเย็นเนาะค่ะ ล้างให้น้ำ น้ำเหนียวเหนียวเขาออกเนาะค่ะ ล้างจนน้ำเหนียวเหนียวออกจนหมดให้เหลือแต่ไข่มุกเม็ดใสๆเด้งๆเลยนะคะ แล้วเราก็เอาแช่น้ำเย็นไว้เนาะค่ะ แช่น้ำเย็นไว้ปะสักประมาณหนึ่งเนาะค่ะ แล้วเราก็ เอามาผสมกับ น้ำแดงนะคะ มาผสมกับน้ำแดง น้ำแดงเฮลบูบอยเนาะค่ะ นี่ก็คือเราผสมน้ำแดงเฮลบูบอยแล้วนะคะ ก็ตักเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะ เราก็จะแบบ ใส่นมสดลงไปนะคะ แบบนี้น่ารับประทานเลยค่ะ อืม ไข่มุกน้ำแดงใส่นมสดนะคะ สีสันน่าทานไหมคะคุณผู้ชมค่ะ ไข่มุกน้ำแดงใส่นมสดนะคะ อืม หนุบๆเลยเนาะค่ะ ไข่มุก ไข่มุกแบบหนุบๆหอมน้ำแดงเนาะค่ะ แล้วก็อ่ะ อ่ะ มันๆนมสดเนาะค่ะ ใส่นมสด จะเพิ่มความอร่อยนะคะ เราจะทานแบบว่าเป็นใส่น้ำแดงเฮบูบอยอย่างเดียวก็ได้นะคะ เราก็เพิ่มรสชาติลงไปด้วยการเติมนมสดลง เหนียวหนุบๆดีนะคะ ชมคลิปนี้แล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปทำไข่มุกทานเองที่บ้าน อร่อยอร่อยแบบง่ายๆได้นะคะ น่ากินน่าทานมากค่ะ กุลธิดาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ